เนี่ยผมก็มาอยู่คนเดียวเนี่ยน้องก็ไม่มามาสายแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วอะเฮ้ย
มาแล้วค่ะพี่โจ
เอามาแล้วเหรอไม่ได้ยินที่พี่พูดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ยินเลย
โอเคแล้วทำไมแต่งตัวเยอะขนาดเนี้ย
ที่ต้องแต่งตัวเยอะขนาดนี้เราต้องเตรียมร่มมาเนี่ยพี่โจคือช่วงนี้เนี่ยเป็นหน้าฝนเราก็ต้องเตรียมพร้อมกันหน่อยเนี่ยออมเอาร่มมาเผื่อพี่โจด้วยนะคะ
เออ โอ้โหตั้งแต่เกิดมาพี่ไม่เคยเห็นผู้หญิงที่สวยและใจบุญขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ขอรับคำชมนะคะพี่โจแต่ว่าที่อ๋อมพกร่มมาเนี่ยเพราะว่าที่โรงเรียนนี้เนี่ยเขามีความโดดเด่นเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ค่ะเกี่ยวกับร่มนี่แหละค่ะพี่โจแต่ว่ายังไม่บอกนะคะว่ารายละเอียดเป็นยังไงต้องรอติดตามชมค่ะ
อ่าฮะ โอเคได้เลยงั้นก่อนอื่นสวัสดีทักทายคุณผู้ชมก่อนได้ไหม
ดีค่ะพี่โจ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหพัฒน์ให้น้องปีที่ห้าครับรายการที่เต็มไปด้วยความสนุกสุดหรรษานะครับแต่ก็ยังคงตามหาเด็กดีเด็กที่มีคุณธรรมและความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กไทยทุกคนครับ
รับรองนะคะว่าชมแล้วค่ะก็จะได้ทั้งแรงบันดาลใจในการทำความดีมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์นะคะซึ่งรายการของเราเนี่ยก็มีทั้งความสนุกแล้วก็สาระค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่โรงเรียนวัดสังวรพิมลไพบูลย์จันทานุกูลค่ะเราจะมาตามหายอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Digital Hero ของเราที่เป็นทั้งเด็กดีและมีความซื่อสัตย์ค่ะ
ใช่แล้วนะครับและความพิเศษของเรานะครับผมก็คือมีผู้สนับสนุนใจดีครับที่สนับสนุนเรามาตลอดห้าปีเต็มๆแบบนี้ครับอย่างแรกเลยครับก็คืออุปกรณ์กีฬาจาก Mountain และสองครับผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนบริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมครับ
แล้ววันนี้นะคะรายการของเราค่ะมีสิ่งดีๆอะไรบ้างไปชมตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ นี่เป็นแค่ความสนุกส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะพี่โจอยากชมแล้วใช่ไหมคะ
อยากมาก
อยากชมแล้วต้องอดใจรอนิดนึงค่ะตอนนี้นะคะเราไปฟังผู้อำนวยการของโรงเรียนเล่าถึงการปลูกฝังเด็กๆให้มีคุณธรรมและความซื่อสัตย์กันก่อนเลยค่ะ
เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือการพัฒนานักเรียนสู่การเป็นนักประดิษฐ์ อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ รับผิดชอบ พอเพียง ซื่อสัตย์ โรงเรียนได้พานักเรียนไปทำกิจกรรมต่างๆ เช่น พานักเรียนไปทำความสะอาดรอบๆโรงเรียน หรือบริเวณวัด เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตอาสา ในส่วนของยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเรานะคะ คือน้องจ๊ะจ๋า น้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆในโรงเรียน และยังเป็นตัวแทนในการแข่งขันการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ จนได้รับรางวัลระดับชาติค่ะ
ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนมากๆเลยนะครับแต่ส่วนตอนนี้เนี่ยได้เวลาที่เราจะไปทำความรู้จักกับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเรากันแล้วครับกับช่วงเด็กดีเพื่อชาตินั่นเองนะครับผม โอ้ยเดี๋ยว
ทำไมอ่ะพี่โจ้
ทำไมยังไม่ถอดชุดและยังกางร่มอีกทำไมเนี่ย
ก็น้องยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้สิคะพี่โจ้เขาเป็นหนึ่งในทีมนักประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนค่ะมีผลงานเกี่ยวกับร่มนี่แหละค่ะแล้วก็ได้รางวัลมาแล้วด้วยนะคะ
โอ้โหอยากรู้แล้วเขาทำอะไรกับร่มอ่ะ
อืมอยากรู้แล้วใช่ไหมคะตามมาค่ะพี่โจ้จะต้องอึ้งแล้วก็จะต้องกางร่มแบบอ่อมนี่แหละ
พาไปหน่อยได้ไหม จริงไหมเนี่ย
จริงตามมาตามมาอ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุญญวีแก้วล้วนประภาวิน ชื่อเล่นชื่อจ๋าจ๋า อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
นี่นี่คือยอดมนุษย์ตัวจิ๋วที่เมื่อกี้เราขายของใช่ไหม
อืม
งั้นให้น้องจ้าจ๋าเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าเครื่องนี้คืออะไรและเราเป็นใครมาจากไหน
หนูเป็นหนึ่งในทีมการประกวดการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนนะคะ ซึ่งผลงานที่หนูทำออกมาคือเครื่องสะบัดน้ำออกจากร่ม สี่จุดศูนย์ค่ะ
อ่า
หนูภูมิใจมากเลยค่ะเพราะได้รับรางวัลชนะเลิศของเขตพื้นที่การศึกษา
ครับ ครับ
ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติ ในงานศิลปหัตถกรรม
ครับ
ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการประกวดการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมนักวิทยาศาสตร์น้อยของศูนย์อพวชค่ะ
น้องจ๊ะจ๋าเนี่ยไปได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝน แล้วทีนี้หนูเอาน้ำร่มมาโรงเรียนก็พบปัญหาขึ้นค่ะ เพราะว่าน้ำจากร่มหยดตามพื้น เดินแล้วลื่นค่ะ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บค่ะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่พบบ่อยที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าพบปัญหาร่มหายค่ะ
พี่อยากเห็นแล้วอ่ะช่วยสาธิตให้พี่สองคนดูได้ไหมว่าวิธีการเนี่ยของการสะบัดน้ำออกจากร่ม สี่จุดศูนย์ มันเป็นยังไง
หลักการทำงานนะคะ เครื่องสะบัดน้ำออกจากร่ม สี่จุดศูนย์ จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นต้นกำลังของเครื่อง
ครับ
โดยมอเตอร์จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลค่ะ แล้วเครื่องสะบัดน้ำออกจากร่ม สี่จุดศูนย์ จะมีแรงหมุน ซึ่งก็คือแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง เราจึงนำหลักการนี้มาใช้ในการประดิษฐ์เครื่องสะบัดน้ำออกจากร่ม สี่จุดศูนย์ นั่นเองค่ะ
โอ้โหหลักการพร้อมแล้วพี่ขอทางปฏิบัติเลยอ่ะ
ได้เลยค่ะ
แนวปฏิบัติมาเลย นี่ฉีดลงไปเลยใช่ไหมให้เหมือนแบบเราแบบเดินลุยฝนมาตอนเช้าเลยนะ
อ่าเปียกๆเลยนะคะ
เออขอเปียกๆเลยนะ
เปิดสวิตช์แล้วก็อ้าว
เฮ้ยหมุนน่ะ แล้วปกติเราต้องปล่อยมันหมุนนานขนาดไหนครับถึงจะแบบพอ
จะใช้เวลาในการหมุนประมาณ หนึ่ง นาทีค่ะ
อ่า
โดยจะหมุนตามเข็มนาฬิกา สามสิบ วินาที และหมุนทวนเข็มนาฬิกาอีก
ครับ
สามสิบ วินาทีค่ะ
อ่าอ๋อ่
นี
อันนี้คือสมมุติว่าครบหนึ่งนาทีแล้วไหนอ๋อมหยิบมาเทสหน่อย
แห้งไม่แห้ง
เฮ้ยก็โอเคนะ
นี
เอ่
เห็นไหมให้มีน้ำออกมาจากร่ม
อ
เก่งมากๆเลยนะคะ
โอ้สุดยอดเก่งมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่แหละค่ะ ที่เขาบอกว่าวิทยาศาสตร์เป็นการหาอะไรที่อยู่ใกล้ตัว แล้วก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่โจอ๋อมเนี่ยร้อนแล้ว
ครับ
เดี๋ยวขอไปถอดเสื้อก่อนได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวไปนั่งคุยกัน
ค่ะ
โอเคครับไป
พูดคุยกับน้องจ้าจ๋ากันต่อนะคะ มาพูดถึงเรื่องการเรียนกันบ้างค่ะ น้องจ้าจ๋าคะเรียนได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่คะ
หนูเรียนได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ
แล้วชอบเรียนวิชาอะไรคะ
หนูชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เพราะว่าชอบคิดคำนวณและสามารถนำไปคิดในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ
ทราบมาว่าเราเนี่ยชอบเล่นกีฬามากเราชอบเล่นกีฬาอะไรครับ
หนูนะคะชอบเล่นกีฬาแชร์บอลค่ะ พอได้ฝึกสมาธินะคะ แล้วก็ฝึกการวางแผน
เรียนเก่งแบบนี้โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นคุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เพราะว่าชอบสอนเด็กเลยค่ะ
พี่ขอถามต่อว่าในความคิดของน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยเด็กดีมีความซื่อสัตย์เนี่ยมันเป็นแบบไหนครับ
จะต้องมีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ แล้วก็พ่อแม่ด้วยค่ะ แล้วก็จะต้องไม่พูดโกหกค่ะ
แล้วน้องจ้าจ๋าคิดว่าถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์จะทำให้เราเป็นอย่างไรคะ
ก็จะมีแต่คนชื่นชมแล้วก็คนรักค่ะ
และถ้าเกิดว่าประเทศของเราเนี่ยมีแต่คนดีมีความซื่อสัตย์คิดว่าประเทศชาติของเราจะเป็นอย่างไรครับ
ประเทศชาติก็จะเจริญค่ะ พบแต่ความสงบสุขค่ะ ไม่มีการขัดแย้งกันค่ะ
สุดท้ายค่ะ น้องจ้าจ๋าคะอยากให้ฝากถึงคนที่ไม่ดีหรือว่าไม่มีความซื่อสัตย์หน่อยค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ หนูก็อยากจะฝากกับคนเหล่านี้นะคะ ว่าอยากให้พวกเขานะคะได้ปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่นะคะ จะได้ทำให้ประเทศชาติมีแต่ความเจริญและก็สงบสุขค่ะ
และนี่นะครับคือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเรานั่นเองนะครับน้องจ๊ะจ๋าครับยังไงวันนี้ขอบคุณน้องจ๊ะจ๋ามากๆนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนนะครับรายการสหพัฒน์ให้น้องครับก็ขอมอบผ้าคลุมยอดมนุษย์ตัวจิ๋วและประกาศนียบัตรให้กับน้องจ๊ะจ๋าไปเลยครับ
ค่ะ
เย้
และประกาศนียบัตรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ภารกิจของน้องจ๊ะจ๋านะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋ากับเพื่อนๆ จะชวนเราไปทำกิจกรรมค่ะ จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นนะคะอ๋อมบอกเลยค่ะว่าต้องถูกใจคุณผู้ชมและพี่โจอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าอดใจรอติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
ใช่แล้วนะครับแต่ก่อนจะถึงช่วงหน้าครับน้องๆจากโรงเรียนวัดสังวรพิมลไพบูลย์จันทานุกูลนะครับจะมาชวนกันรณรงค์ให้เด็กไทยทุกคนนะครับหันมาทำความดีแล้วก็มีความซื่อสัตย์กันครับผ่านบทเพลงที่มีชื่อว่าความซื่อสัตย์ไปฟังกันเลยครับ
นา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 
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้ทำดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ร่วมงานเอ่ย
ผู้ที่ควบคุมอารมณ์ได้คือผู้ชนะ
ช่วงเด็กดีรักชุมชน
และช่วงนี้คือช่วง ช่วงเด็กดีรักชุมชนของเราครับก็จะมีกิจกรรมไปทำกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะออมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
งั้นพี่ขอถามว่าออมรู้ไหมครับว่าวันนี้เราจะไปทำกิจกรรมอะไร
อืมไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ใช่ไหม
อ้าว
ถามพี่พี่ก็ไม่รู้
อ้าว แล้วอย่างนี้ทำไงเนี่ย
แต่พี่มีผู้รู้ครับโอ้โหยืนอยู่ตรงนี้ครับครูบิ๊กครับสวัสดีครับครู
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กิจกรรมวันนี้ครับครูบิ๊กเราจะไปทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะพาเด็กๆนะครับไปเรียนรู้เรื่องการปลูกต้นไม้ซึ่งเป็นต้นไม้พันธุ์เล็กนะครับ
ครับ
เป็นต้นไม้ชุมชนที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับของชุมชนนะการปลูกเพาะเลี้ยงต้นไม้หมู่สิบสองครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นต้นไม้มงคล
อ่า
นะครับ ซึ่งสามารถเอามาจำหน่ายได้
อ่า
นะครับ แล้วเป็นของชำร่วยได้เช่นเดียวกันเพื่อสร้างอาชีพ
ก่อนที่เราจะไปค่ะมาเช็คความพร้อมของน้องๆกันหน่อยค่ะน้องๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะตอนนี้อ๋อมกับพี่โจก็พร้อมมากๆแล้วไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะมาเรียนรู้ในวันนี้ได้อะไรบ้างคะ
สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้
ได้รู้ชื่อของต้นไม้แต่ละชนิดแล้วก็ได้สนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าได้ปลูกต้นไม้กับเพื่อนๆค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณลุงหมูนะครับที่ศูนย์การเรียนรู้เพาะเลี้ยงต้นไม้ชุมชนหมู่สิบสองครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีค่ะ
คุณลุงครับช่วยแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักหน่อยครับ
อ๋อชื่อไพโรจน์จิตรังสีนะครับ เป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้การเพาะเลี้ยงต้นไม้หมู่สิบสองครับ
ว้าว
ค่ะ
คุณลุงครับผมขอถามหน่อยครับว่าวัตถุประสงค์ของการตั้งศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้คืออะไรครับ
ก็คือเริ่มแรกนี่ก็เป็นการปลูกต้นไม้เพื่อไปขายนะฮะแต่ทีนี้ว่าเออบ้านเราเนี่ยอยู่กับติดกับโรงเรียนตรงเนี้ย
ครับ ครับผม
ก็เลยอยากจะให้เด็กๆเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้หรือว่ามีอะไร คือจะได้เพิ่มให้เขาไปเป็นอาชีพได้ในภายภาคหน้านี่
อ่าครับ
ค่ะน้องๆได้อะไรจากการมาเรียนรู้ที่ศูนย์แห่งนี้บ้างคะ
ก็คือการปลูกต้นไม้นี่มันก็จะได้ไงช่วยให้จิตใจเราเนี่ยร่มเย็นแล้วก็รักธรรมชาติอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
ก็อาชีพเสริมมันก็จะเพิ่มได้อีก
ค่ะก็ทำให้ทั้งมีสมาธิด้วยใจเย็นด้วยแล้วก็ยังสามารถเป็นอาชีพในอนาคตของน้องๆด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงหมูคุณป้าทั้งสองท่านนะคะที่ให้เราได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกต้นไม้นะคะรวมถึงขอขอบคุณคุณครูบิ๊กแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ถูกต้องครับ ขอบคุณครับ แล้วน้องๆนะครับก็เป็นเด็กเก่งและก็เด็กดีกันแบบนี้นะครับทางรายการขอมอบชุดผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ครับจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนครับเพื่อให้กับเด็กดีประจำโรงเรียนวัดสังวรพิมลไพบูลย์จันทานุกูลกันไปเลยครับเพื่อเป็นรางวัลแห่งการทำความดีและความซื่อสัตย์ครับ
ช่วงฐานการเรียนรู้
เข้าสู่ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์กันแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยจะให้น้องๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของขยะการลดปริมาณขยะเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองต่อโรงเรียนและต่อชุมชนครับ
ค่ะและวิทยากรประจำฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ของเราในวันนี้นะคะขอต้อนรับคุณมนตรีเงินดีจากบริษัท Green Style จำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะน้องๆก็พร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้วนะคะเรามาเข้าฐานกันเลยค่ะ
หลัก สาม อาร์ สาม อาร์ คืออะไร คือการจัดการขยะ reduce ครับ คือลดการใช้ ลดการใช้ในที่นี้คืออะไรทราบไหมครับ ใช่แล้วลดการใช้ถุงพลาสติก อันไหนที่ไม่จำเป็นครับ อันไหน อันไหนที่ไม่จำเป็นครับ ก็ไม่ต้องใช้ ใช่ครับ อย่างเช่น หนูอยากไปซื้อน้ำ แต่หนูมีแก้ว แก้วอย่างนี้อยู่ ถ้าเราบอกว่าเราเอาแก้วใบนี้ไปขอเติมน้ำจากแม่ค้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นการลดการใช้ เป็นวิธีการที่ดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องไปรีไซเคิล ไม่จำเป็นต้องไป reuse ครับ เพราะว่าเราไม่ก่อให้เกิดขยะตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว อันที่สองครับคือใช้ซ้ำครับ หรือว่า re reuse ครับ reuse เนี่ย เมื่อกี้ที่น้องๆบอกมาว่าเอาหลอดไปประดิษฐ์เป็นอุปกรณ์ตกแต่ง อันนั้นนะครับ เป็น reuse ครับ ต่อไปครับ recycle อย่างเช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระดาษ แล้วเขาไปทำอะไรทราบไหมครับ ถ้าเป็นขวดพลาสติก เขาจะเอาไปหลอม แล้วก็ทำมาเป็นเม็ดพลาสติก เพื่อให้โรงงานต่างๆ เอาไปขึ้นรูปเป็นขวดพลาสติกใหม่ จำว่ารีไซเคิลคือ เอาขยะครับเข้าไปในโรงงาน แล้วเปลี่ยนรูปใช้พลังงานผ่านกระบวนการเพื่อเปลี่ยนรูปมาเป็น วัสดุหรืออุปกรณ์ชิ้นใหม่ กิจกรรมต่อไปครับ เดี๋ยวพี่ๆจะชวนน้องๆครับ มาประดิษฐ์สิ่งของกันนะครับ จากของเหลือใช้
สำหรับ ดี ไอ วาย กระปุกออมสินจากกล่องนมหรือกล่องน้ำผลไม้เหลือทิ้งที่จะชวนน้องๆประดิษฐ์กันในวันนี้ อุปกรณ์ก็จะมีกล่องนมหรือกล่องน้ำผลไม้เหลือทิ้ง กระดาษสีต่างๆ กรรไกร กาว สีเมจิก และอุปกรณ์ตกแต่ง วิธีการทำก็คือนำกล่องนมหรือกล่องน้ำผลไม้เหลือทิ้ง มาเจาะด้านบนเป็นที่ใส่เหรียญ ใช้สีเมจิกวาดตามจินตนาการ นำกระดาษสีมาตกแต่งให้สวยงาม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราลองไปดูฝีมือของน้องๆทำกระปุกออมสินจากกล่องนมหรือกล่องน้ำผลไม้เหลือทิ้งกันบ้างดีกว่าค่ะ
แล้ววันนี้นะครับน้องๆก็ได้รับความรู้ครับทั้งเรื่องของขยะการลดปริมาณขยะด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้อยากจะให้พี่มนตรีครับช่วยสรุปให้ฟังอีกทีนึงว่าน้องๆเนี่ยได้รับความรู้อะไรบ้างครับ
ครับวันนี้น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องขยะนะครับทั้งการจัดการขยะการแยกขยะนะครับแถมยังมีการประดิษฐ์สิ่งของจากขยะที่ไม่ได้ใช้ต่างหากน้องๆสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็เอาไปใช้ที่ครอบครัวหรือว่าโรงเรียนแล้วก็ชุมชนของน้องๆได้แถมจะเป็นการช่วยลดขยะครับที่จะเกิดจากทั้งชุมชนทั้งบ้านเราแล้วก็ประเทศชาติครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณมนตรีมากๆที่มาให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบ คุณครับ
ครับยินดีครับ
และช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ของเราในวันนี้นะครับบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนครับก็อยากจะให้น้องๆรวมถึงคนในชุมชนครับได้เรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะที่ถูกต้องเลยมอบทั้งตาชั่งและถังขยะทั้งหมดนี้ให้กับทางโรงเรียนไปเลยครับ
ช่วงปริศนาเด็กดีซื่อสัตย์
โอเคครับมาถึงช่วงเวลาความสนุกที่น้องๆรอคอยกันแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้เราจะมาชวนน้องๆเนี่ยเล่นเกมกันด้วยครับและเกมของเราเนี่ยยังสอดแทรกทั้งคุณธรรมและความซื่อสัตย์กับเกมที่มีชื่อว่าปริศนาเด็กดีซื่อสัตย์ครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกติกากันเลยครับ
แบ่งเด็กๆออกเป็นสองทีม ทีมละห้าคน ซึ่งมีบอร์ดคำถามเป็นภาพคำสุภาษิตที่เกี่ยวกับความดี ความซื่อสัตย์ โดยถามว่าภาพนี้คือสุภาษิตใด เราจะให้แต่ละทีมต่อแถวนำป้ายวงกลมที่เป็นโลโก้สหพัฒน์ไปแปะคำตอบที่ถูกต้องตามภาพ หนึ่งคนต่อหนึ่งป้าย จนครบห้าคน ทีมไหนแปะได้ครบและถูกต้องมากที่สุดเป็นฝ่ายชนะ
เอาละครับหลังจากที่พวกเราชมกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะเข้าแข่งขันเราต้องเช็คความพร้อมของผู้เข้าแข่งขันหน่อยดีกว่าครับเริ่มต้นด้วยขวามือของผมครับผู้เข้าแข่งขันสีชมพูพร้อมไหมครับ กองเชียร์สีชมพูพร้อมไหมครับ
อ่ะมาฟังฝั่งสีแดงกันบ้างดีกว่านะคะ สีแดงพร้อมไหมคะ กองเชียร์สีแดงพร้อมไหมคะ
ถ้าทั้งสองทีมพร้อมขนาดนี้ครับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมเชิญเข้าประจำที่เลยครับ ฟังเสียงนกหวีดนะครับถ้าพร้อมแล้ว และทีมที่ชนะนะครับก็คือทีมสีแดงครับผมขอเสียงปรบมือให้ด้วยโอ้โหเก่งมากๆเลยรับรางวัลใหญ่ไปเลยนะครับแต่ทีมสีชมพูก็ไม่ต้องเสียใจไปรับรางวัลปลอบใจไปนะครับขอเสียงปรบมือให้สีชมพูด้วยครับ เอาล่ะถึงเวลาที่เราจะมาเฉลยคำสุภาษิตกันแล้วนะครับสำหรับคำแรกนะครับน้ำขึ้นให้รีบตักหมายถึงถ้ามีโอกาสหรือจังหวะดีๆในการทำมาหากินผ่านเข้ามาควรรีบที่จะคว้าไว้นะครับหรือฉวยโอกาสนั้นไว้อย่าปล่อยให้โอกาสนั้นผ่านไปอย่างน่าเสียดายครับ
คำต่อมานะคะฝนทั่งให้เป็นเข็มค่ะก็หมายความว่าการใช้ความพยายามอย่างเต็มความสามารถเพื่อให้งานนั้นสำเร็จค่ะซึ่งโบราณท่านเปรียบไว้ดั่งการฝนหรือตะไบทั่งซึ่งเป็นแท่งเหล็กขนาดใหญ่ให้มีขนาดเล็กลงจนเท่าเข็มเล่มหนึ่งค่ะ
คำต่อมานะครับเชือดคอไก่ให้ลิงดูหมายถึงการลงโทษให้ดูเป็นตัวอย่างครับ
ค่ะคำต่อมานะคะทำนาบนหลังคนค่ะก็หมายความว่าคนที่เห็นแก่ได้หาผลประโยชน์ใส่ตนเองโดยใช้วิธีเบียดเบียนขูดรีดเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นค่ะ
และคำสุดท้ายนะครับชุบมือเปิบหมายถึงการฉวยโอกาสโดยที่การนำเอาผลประโยชน์ของผู้อื่นมาเป็นผลประโยชน์ของตนเองทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ลงมือลงแรงหรือมีส่วนร่วมใดๆทั้งสิ้นเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วยนะครับมาโอ้โห เก่งกันทั้งสองทีมเลยนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยผมมีอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่ช่วยปลูกจิตสำนึกครับเรื่องคุณธรรมและความซื่อสัตย์ครับให้กับเยาวชนและสังคมไทยนั่นเองนะครับผมกับโครงการที่มีชื่อว่าซื่อสัตย์เพื่อชาติครับผมมาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับเด็กไทยทั้งภาคเหนือเนี่ยเขารู้จักคำว่าซื่อสัตย์กันมากน้อยแค่ไหนไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
คุณคิดว่าเด็กไทยรู้จักคำว่าซื่อสัตย์ไหม
เฮ้ยก่อนเอาก่อน
ฮู้จักเจ้าฮู้จักครับฮู้จักครับ
แล้วความซื่อสัตย์คืออะไร
บักขโมยตังแม่ไปใจ
มีคนทำเงินโต๊ะเก็บไปประกาศครับ
พูดโกหกคนอื่น
การบาลักทราบเจ้า
ใครเป็นคนสอนน้องเรื่องความซื่อสัตย์
คุณครูสอนครับ
พ่อแม่ครับ
น้องคิดว่าตัวเองเป็นคนซื่อสัตย์ไหม
กะซื่อสัตย์อยู่เจ้า
เป็นคนซื่อสัตย์ครับ
แล้วน้องคิดว่าใครซื่อสัตย์ที่สุดในประเทศไทย
ผอครับ
ตายาย
พ่อแม่ครับนายหลวงนะครับ
เด็กยังรู้จักความซื่อสัตย์แล้วผู้ใหญ่อย่างเราล่ะ ความซื่อสัตย์เริ่มต้นที่ตัวเรา มาร่วมปลูกฝังความซื่อสัตย์ให้สังคมไทย ซื่อสัตย์เพื่อชาติ
คนที่ไม่มีพื้นฐานต้องไม่ย่อท้อ
ช่วงเมนูเด็กดี
ได้เวลาความอร่อยแล้วนะครับกับช่วงเมนูเด็กดีนั่นเองครับซึ่งช่วงนี้เราก็มีตัวแทนจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนครับมาร่วมกันทำอาหารให้น้องๆได้รับประทานกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
เมนูของเราวันนี้คือเมนูอะไรคะ
ซื่อสัตย์ผัดสุกี้แห้งปลากระป๋องรวมมิตรครับผม
โอ้โหแค่ชื่อก็น่ากินแล้วนะคะมาดูส่วนผสมกันค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับบะหมี่ซื่อสัตย์ครับบะหมี่ที่ไม่มีผงชูรสครับผม
ค่ะ
แล้วก็ปลากระป๋องซื่อสัตย์ครับปลากระป๋องที่อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและแคลเซียมสูงครับผม
ค่ะแล้วก็จะมีปลาหมึกนะคะมีผักต่างๆค่ะผักกาดขาวขึ้นช่ายแล้วก็แครอทค่ะ
ไข่ไก่นะครับน้ำมันหอยโซเดียมต่ำซอสปรุงรสถั่วเหลืองนะครับมีน้ำตาลอ้อยน้ำมันมะพร้าว กระเทียมแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยไหมคะ
อย่างแรกนะครับเราต้องลวกบะหมี่ซื่อสัตย์กันก่อนครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้แล้วนะครับบะหมี่ซื่อสัตย์ที่ไม่มีผงชูรสของเราครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ พี่โจตั้งกระทะเลยค่ะ เราจะมาผัดกระเทียมให้หอมกันเลยนะคะ เราก็จะใส่ไข่ค่ะ ผัดไข่กับกระเทียมให้สุกนะคะ
เราก็ต้องใส่บะหมี่ซื่อสัตย์ที่ไม่มีผงชูรสของเราลงไปนะครับผม
ค่ะ โอ้โห เส้นเหนียวนุ่ม น่ากินมากนะคะ
ครับผมต่อไปนะครับเราก็ต้องใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไปนะครับผม
ค่ะ
ปรุงรสตามชอบครับซอสหอยนางรมก่อนนะครับผมซอสปรุงรสครับ
ค่ะ
และสุดท้ายก็คือน้ำตาลครับ
ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ
ผักกาดขาวครับ
แล้วก็จะมีแครอทค่ะ เพิ่มคุณค่าทางอาหารด้วยนะคะสุดท้ายค่ะ
อ่าแครอทนะครับผม
ขึ้นช่ายค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ปลาหมึกค่ะ อ่อมไปลวกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับผม
ใส่ปลาหมึกแล้วน่ากินมากเลยนะคะ คุณพาย
ครับผมตามด้วยปลากระป๋องของเรานะครับปลากระป๋องซื่อสัตย์นะครับผม
เพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็จะอร่อยมากขึ้นนะครับถ้าทานคู่กับปลากระป๋องซื่อสัตย์ของเรานะครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูซื่อสัตย์ผัดสุกี้แห้งปลากระป๋องรวมมิตรครับแค่นี้ก็เป็นเมนูที่อร่อยได้โดยไม่ต้องใส่ผงชูรสครับ
ซึ่งจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ไปให้น้องๆพิสูจน์กันเลยค่ะเมนูซื่อสัตย์ผัดสุกี้แห้งปลากระป๋องรวมมิตรของเราวันนี้อร่อยไหมคะ
น้องๆจากโรงเรียนวัดสังวรพิมลไพบูลย์จันทานุกูลเป็นทั้งเด็กเก่งและเด็กดีแบบนี้นะครับก็ทำให้พวกเราเนี่ยมีความสุขมากๆครับเราเลยอยากจะมอบความสุขกลับคืนให้กับน้องๆครับด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนและอุปกรณ์กีฬาจาก Mountain ซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลกไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลระดับโลกฟุตบอลยูโรปาลีกและกีฬาโอลิมปิกเพื่อให้น้องๆนะครับมีความสุขและสนุกกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะครับและของทั้งหมดนี้ให้น้องๆไปเลยครับ
และโรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ ส่งเรื่องราวดีๆมาได้ที่รายการของเรานะคะ ได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ รายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี ห้า สนับสนุนเด็กดี มีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
และตอนนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสัปดาห์หน้าผมจะพาไปพบกับโรงเรียนไหนและน้องๆที่ทำความดีในเรื่องอะไรต้องติดตามให้ได้นะครับส่วนตอนนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ